สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะมาชวนเพื่อนๆทำสังขยาชาไทยไว้ทานกันนะคะ ส่วนผสมก็จะมีกะทิ น้ำสะอาด นมข้นหวาน ไข่ไก่ วันนี้ครูใช้ไข่ไก่เบอร์ 0 4 ฟองนะคะ เลือกเอาเฉพาะไข่แดง ผงชาไทย น้ำตาลทราย เกลือป่น แป้งข้าวโพด เนยจืดค่ะ เนยจืดนี้ใครจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะคะ แต่ครูนำมาใช้เพราะมีความรู้สึกว่าใช้แล้วจะทำให้สังขยาเราหอมแล้วก็เนื้อนุ่มละมุนเพิ่มขึ้นค่ะ เพราะกลิ่นชาเมื่อได้ผสมกับกลิ่นนมและกลิ่นเนยทำให้หอมกรุ่นน่าทานยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อพร้อมแล้วเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาชงชากันก่อนนะคะ เรานำน้ำไปทำให้ร้อนนะคะ ใครจะต้มหรือเข้าไมโครเวฟก็ได้ ครูจะนำไปเข้าไมโครเวฟนะคะ เมื่อน้ำร้อนได้ที่แล้วเรามาชงชากันเลยค่ะ ถ้าใครมีถุงชาก็ใช้ถุงชาได้นะคะ ใครไม่มีก็ใช้ผ้าขาวบาง ใส่ลงไปอย่างนี้ นำผงชามาเทลงไปแช่ผงชาในน้ำร้อนทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีค่ะ ระหว่างที่แช่ชาในน้ำร้อน เรามาผสมส่วนผสมต่างๆกันเลยค่ะ เริ่มจากนำไข่แดงเทใส่ลงไปในชามผสม ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ คนให้น้ำตาลละลายเข้าผสมกับไข่แดงค่ะ ใส่นมข้นหวานลงไป คนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง ใส่เกลือลงไปค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวโพด คนให้แป้งเข้าผสมกับส่วนผสมต่างๆของเราที่เราเติมลงไปก่อนหน้านะคะ ทยอยเติมน้ำกะทิลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ทยอยใส่ลงไปนะคะ ทยอยใส่น้ำกะทิลงไปและคนไปพร้อมๆกัน เพื่อให้ส่วนผสมต่างๆและน้ำตาลทรายละลายเข้าเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ มาดูชาที่เราชงไว้ค่ะ คั้นเอาเฉพาะน้ำนะคะ นำน้ำชาที่เราชงคั้นเรียบร้อยแล้วมาเทใส่ลงในส่วนผสมของเราค่ะ คนให้ส่วนผสมต่างๆเข้ากันอีกครั้งค่ะ นำมากรองด้วยผ้าขาวบางค่ะ กรองด้วยผ้าขาวบางจะทำให้เนื้อสังขยาของเราเนียนละเอียด ตอนเอาไปกวนเนื้อเนียนละเอียดจะได้นุ่มละมุนนะคะ ใช้ช้อนตักฟองอากาศออกนะคะ นำน้ำใส่หม้อตั้งไฟให้น้ำอุ่นๆ แล้วนำสังขยาของเราวางลงไปค่ะ กวนสังขยาบนหม้อที่รองน้ำนะให้ความร้อนจากไอน้ำผ่านเข้าภาชนะที่ใช้กวนสังขยา วิธีการนี้ก็คล้ายกับการตุ๋นนะคะ การกวนอย่างนี้จะทำให้เนื้อสังขยาของเราเนียนนุ่มละมุนอร่อย และที่สำคัญไม่เสี่ยงต่อการไหม้เพราะไม่ร้อนมากเกินไปค่ะ คนกวนไปเรื่อยๆนะคะ คนวนไปทางเดียวกันค่ะ ขั้นตอนนี้ระวังไม่ให้ติดด้านข้างภาชนะที่ใช้กวนนะคะ กวนไปสักพักก็จะรู้สึกหนืดๆนะคะ อันนี้ครูใช้เวลากวนประมาณ 20 นาทีนะคะ เนื้อสังขยาของเราเริ่มจะหนืดเข้าที่แล้วนะคะ อีกนิดเดียวก็ใช้ได้แล้วค่ะ ถ้าเรากวนสังขยาเพื่อนำไปจิ้มขนมปังหรือจิ้มปาท่องโก๋ก็ให้เหลวๆ ไม่ต้องให้ข้นนะคะ แต่ถ้านำไปทำเป็นไส้ขนมก็ควรให้ข้นสักหน่อยค่ะ ขั้นตอนนี้ให้ระวังด้านข้างๆนะคะ ให้กวาดอย่างนี้นะคะ เมื่อหนืดใกล้จะได้ที่แล้วก็ใส่เนยลงไปค่ะ สังเกตได้นะคะ เมื่อใส่เนยลงไปเนื้อสังขยาจะมีความมันวาวและกลิ่นก็จะหอมยิ่งขึ้นค่ะ อันนี้ใช้ได้แล้วนะคะ ครูปิดไฟยกลงเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราให้แข็งไปกว่านี้ เดี๋ยวเวลาสังขยาของเราเย็น ก็จะเพิ่มความหนืดแข็งยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อปิดไฟยกลงแล้ว เรานำมากวนบนน้ำอุณหภูมิห้องเพื่อลดความร้อนของสังขยาลงค่ะ กวนอย่างนี้ประมาณ 3-5 นาทีนะ เพื่อระบายความร้อนของสังขยา ทำให้สังขยาของเราเนื้อเนียน มัน และไม่แข็งเกินไปค่ะ หนืดกำลังดี หอมน่ากินมากเลยค่ะ ในที่สุดสังขยาชาไทยก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เนื้อสังขยามันวาว น่าทานมากเลยค่ะ กลิ่นหอมมากด้วย เรามาจัดสังขยาทานกันเลยค่ะ จะเห็นว่าเนื้อสังขยาของเราหนืดพอดี มันวาวค่ะ เรามาจัดสังขยาชาไทยทานกับขนมปังกันเลยค่ะ เพื่อเพิ่มความอร่อยครูเพิ่มนมข้นจืดลงไปนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ วันนี้ครูขอจบการทำสังขยาชาไทยแต่เพียงเท่านี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูในการทำคลิปต่อๆไปออกมาด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ครู แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ